สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ยังเป็นการเกาะติดสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อวานเนี่ยวันที่หนึ่งธันวาคม ก็มีกิจกรรมของกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มนักเรียนเลว ได้กำหนดแฮชแท็กขึ้นมาบอกว่าหนึ่งธันวาบอกลาเครื่องแบบนักเรียน ผมก็พยายามติดตามนะครับว่า จะมีโรงเรียนใดบ้างที่นักเรียนจะแต่งชุด ไพรเวท มาเรียนหนังสือกัน ซึ่งตามที่เขาได้รณรงค์เชิญชวนกันเนี่ยจะมีอยู่ ยี่สิบ แห่ง ทั้งในกรุงเทพมหานครและก็ต่างจังหวัด ก็พบว่ามีหลายโรงครับก็มีนักเรียนแต่งชุด ไพรเวท ไปเรียนหนังสือ บางโรงเรียนก็เป็นไปด้วยดี เข้าใจกันดี อธิบายกันให้เข้าใจแต่บางโรงเรียน ก็เป็นประเด็นปัญหาขึ้นมาเพราะว่าคุณครูผู้อำนวยการเนี่ยไม่ยอมที่จะให้นักเรียนแต่งกายโดย ไพรเวท มาโรงเรียนมีผู้ปกครองบางรายก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการโรงเรียน ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงติดตามข่าวนี้กันไปแล้วนะครับส่วนว่าเรื่องนี้มันจะยุติอย่างไรต่อไปในอนาคตเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันไปอีกยาวพอสมควรในเรื่องของการที่เด็กจะใช้สิทธิ์ในการที่จะไม่แต่งชุดนักเรียนไปโรงเรียน ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆวันนี้ผมมีข่าวด่วนจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านณัฐพลทีปสุวรรณ จอแจ้งจับกลุ่มเยาวชนนักเรียนเลวหลังเปิดชื่อโรงเรียนห้ามแต่งชุดไพรเวทเตรียมปิดเว็บด้วย วันนี้วันที่สองธันวาคม นายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ระบุในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เมื่อเช้าวันที่สองธันวาคมถึงกรณีการปิดเว็บไซต์ของกลุ่มนักเรียนเลว ที่ให้แจ้งข้อมูลครูและโรงเรียน ที่ไม่ให้เด็กแต่งไพรเวท และมีการลงโทษพร้อมกับไล่กลับบ้านโดยระบุว่า ประเด็นนี้จะเป็นปัญหาในอนาคต หากมีการเปิดชื่อครูและโรงเรียนจะเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพส่วนตัวในขณะนี้กำลังให้ฝ่ายกฎหมายดูอยู่การเปิดชื่อนักเรียนที่ไม่แต่งเครื่องแบบก็จะไม่จบอีก เมื่อถามว่าหมายถึงการดำเนินคดีและการปิดเว็บไซต์ด้วยหรือไม่ นายณัฐพลกล่าวตอบว่าจะทำทั้งสองอย่างเพราะมันกระทบกับกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องของโรงเรียนที่อาจจะปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องแต่ได้รับการใส่ร้ายป้ายสีซึ่งก็ต้องดูและครูแต่ละคนซึ่งเป็นตัวแทนของกระทรวงศึกษาธิการจะสามารถเอาผิดได้อย่างไรโดยถ้าหากว่าปิดเว็บไซต์และดำเนินคดีได้ก็จะทำทั้งสองอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้ก็คือ เราทราบกันไหมครับว่า เครื่องแบบนักเรียนหรือว่าชุดนักเรียนไทยที่เด็กๆสวมกันทุกคนที่ต้องไปโรงเรียนในปัจจุบันนี้หรือที่แล้วมาเนี่ย มันมีต้นกำเนิด เป็นยังไงและก็น่าสนใจมากทางประวัติศาสตร์ โดยประเทศไทยเนี่ยได้เริ่มมีชุดนักเรียนขึ้นเป็นครั้งแรกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ได้มีการแบ่งเป็นชุดนักเรียนชายและชุดนักเรียนหญิงดังนี้นะครับ ชุดนักเรียนชายเนี่ยเครื่องแบบประกอบด้วย หมวกฟางมีผ้าพันหมวกสีตามสีประจำโรงเรียน ติดอักษรย่อนามโรงเรียนที่หน้าหมวก เสื้อราชปะแตนสีขาวดุมทองกางเกงไทย คือกางเกงขาสั้นอย่างที่นักเรียนใช้ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ส่วนที่เรียกว่ากางเกงขาสั้นในสมัยก่อนก็คือกางเกงรูเซีย ซึ่งเป็นกางเกงทรงกระบอกยาวถึงเข่า รวบชายรัดไว้ใต้เข่า สีดำนะครับ ต่อไปก็จะเป็นถุงเท้าขาวหรือดำ รองเท้าดำ ถุงเท้ารองเท้าเป็นของราคาแพงจึงไม่จำเป็นที่จะต้องมีทุกคนก็ได้ ส่วนใหญ่แล้ว นักเรียนในสมัยนั้นก็ไม่มีใช้ครับ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยกำหนดให้นักเรียนในหัวเมืองใช้เสื้อราชปะแตนสีเทาแทนเสื้อขาวก็ได้ เสื้อเทาเนี่ยเป็นเครื่องแบบสำหรับเดินป่าข้าราชการในกรุงเมื่อออกไปหัวเมืองก็ให้ใช้เสื้อเดินป่าสีเทาแทนเสื้อสีขาวเพราะว่ามันจะรักษาความสะอาดได้ง่ายกว่าปัจจุบันก็ยังคงมีข้าราชการสำนักพระราชวังและสำนักราชเลขาธิการที่ยังคงรักษาธรรมเนียมนี้อยู่นะครับ เมื่อต้องไปปฏิบัติราชการต่างจังหวัดจะเปลี่ยนเสื้อเป็นสีกากีทั้งหมด ต่อมาในสมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองมีการจัดตั้งยุวชนทหารและกำหนดให้นักเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมปีที่สี่ ในปัจจุบันก็เทียบเท่ากับชั้นมสองขึ้นไป ต้องเป็นยุวชนทหารนักเรียนตั้งแต่ชั้นมสี่ขึ้นไปจึงแต่งเครื่องแบบยุวชนทหารแทน เครื่องแบบนักเรียนในสมัยนั้นก็จะมีหมวกทรงหม้อตาลสีกากีแกมเขียวหน้าหมวกเป็นโลหะมีอุณาโลมอยู่ตรงกลางมีอักษรว่ารักชาติยิ่งชีพ เสื้อเชิ้ตสีกากีแกมเขียวกางเกงขาสั้นสีกากีแกมเขียวถุงเท้าดำรองเท้าดำ แต่ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองผ้าขาดแคลนมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องแบบนักเรียนเป็นหมวกกะโหลสีขาวเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวปักอักษรย่อนามจังหวัดพร้อมหมายเลขประจำโรงเรียนด้วยหมายสีน้ำเงิน โรงเรียนราษฎร์หรือสมัยนี้เรียกว่าโรงเรียนเอกชนจะปักด้วยอักษรสีแดง เช่นโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเนี่ยจะใช้ตัวย่อว่าชมหนึ่งขึ้นต้นเลขที่หนึ่งคือโรงเรียนชายประจำจังหวัดแล้วต่อด้วยเลขสองเป็นโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดแล้วจึงต่อด้วยเลขสามเป็นโรงเรียนประจำอำเภอต่อด้วยโรงเรียนประชาบาลไปจนครบทั้งจังหวัด กางเกงขาสั้นสีกากี เข็มขัดหนังสีน้ำตาล ถุงเท้าน้ำตาล รองเท้าน้ำตาล มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ แสดงว่าสมัยนั้นเนี่ยรองเท้ากับถุงเท้าเนี่ยค่อนข้างจะแพงและก็หายาก มีบางโรงเรียนที่มีเครื่องหมายพิเศษด้วยนะครับ เช่น โรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว คือโรงเรียนมหาดเล็กหลวง ซึ่งปัจจุบันก็คือโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย โรงเรียนราชวิทยาลัย ปัจจุบันก็คือโรงเรียนภปรราชวิทยาลัย โรงเรียนมหาดเล็กหลวงเชียงใหม่ โรงเรียนพลานหลวง ใช้เครื่องแต่งกาย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้าราชการพลเรือนในพระราชสำนัก รศหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งจะประกอบด้วย หมวกหนีบสักหลาดสีน้ำเงินแก่ติดตราพระมหามงกุฎเงินที่ด้านขวาหมวก มีดุมพระมหามงกุฎเงินที่หน้าหมวกสองดุม เสื้อราชปะแตนสีขาว ดุมพระมหามงกุฎเงิน ติดแผ่นคอพื้นน้ำเงินแก่ มีแถบไหมเงินพาดกลาง กับมีอักษรย่อนามโรงเรียนทำด้วยเงิน มเป็นชื่อย่อของมหาดเล็กหลวง รเป็นชื่อย่อของราชวิทยาลัย ส่วนชจะเป็นชื่อย่อของมหาดเล็กหลวงเชียงใหม่ และพเป็นชื่อย่อของพลานหลวง ทับกึ่งกลางแผ่นคอทั้งสองข้าง ส่วนกางเกงเนี่ยจะใช้กางเกงไทยสีน้ำเงินแก่ ถุงเท้าดำ รองเท้าดำ เวลาเล่าเรียนปกติในโรงเรียนเนี่ยจะสวมเสื้อคอกลม ผ้าป่านสีขาว ที่เรียกว่าเสื้อชั้นใน สวมกางเกงขาสั้น เนื่องจากในช่วงแรกที่เริ่มวางรากฐานการศึกษาชาตินั้น มุ่งเน้นจัดการศึกษาสำหรับเด็กชาย การศึกษาสตรีจึงมาเริ่มเอาตอนปลายรัชกาลที่ห้า แต่ก็ค่อยๆเริ่มจัดจนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก จึงมีการจัดหลักสูตรสำหรับสตรีขึ้นเป็นการเฉพาะ และได้เริ่มมีการจัดตั้งโรงเรียนสำหรับสตรีขึ้น จึงเริ่มมีเครื่องแบบของนักเรียนหญิง ซึ่งรูปแบบเสื้อนั้นยังหาข้อยุติไม่ได้ว่าเป็นแบบไหน แต่จะนุ่งผ้าซิ่นสีพื้น และต่อมามีกำหนดให้ติดเข็มอักษรย่อนามโรงเรียน เช่น โรงเรียนสตรีวัฒโนไทยพายัพ ก็ติดเข็มอักษรวพในวงกลม ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองจึงปรับเปลี่ยนมาใช้ดังที่ใช้กันในปัจจุบัน เครื่องแบบนักเรียนเป็นเครื่องแบบสำหรับนักเรียนใช้ในสถาบันการศึกษา ใช้กันมานานมากในระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษา โดยการแต่งกายเครื่องแบบนักเรียนเนี่ยมีพื้นฐานมาจากการแต่งตัวให้เข้ากับกาลเทศะของโรงเรียน หรือสถาบันการศึกษา เครื่องแบบของนักเรียนชายส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยกางเกงขาสั้นหรือขายาวสีดำและเสื้อเชิ้ตสีขาว และอาจมีเน็กไทด้วย ส่วนเครื่องแบบของนักเรียนหญิง ส่วนใหญ่แล้วประกอบไปด้วยเสื้อครึ่งตัวและกระโปรง ในบางประเทศอนุญาตให้นักเรียนหญิงใส่กางเกงขายาว การใช้เสื้อสูทเหมือนเสื้อแจ็คเก็ตทั้งนักเรียนหญิงและนักเรียนชายนั้น ถือเป็นเรื่องปกติ โดยเฉพาะในประเทศที่มีอากาศหนาว ในขณะที่บางประเทศมีเครื่องแบบนักเรียนที่เป็นมาตรฐานให้ใช้สำหรับทุกโรงเรียน และบางประเทศมีเครื่องแบบนักเรียนแตกต่างกันไปในแต่ละโรงเรียน ในหลายโรงเรียนก็มีการจัดทำเข็มหรือตราสัญลักษณ์ติดหน้าอกด้วย ปัจจุบันเครื่องแบบนักเรียนไทยมีรูปแบบการแต่งกายของผู้เข้าศึกษาในระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษา ในสถานศึกษาที่ตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติเครื่องแบบนักเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประกอบด้วยระเบียบปฏิบัติของโรงเรียนต่างๆเอง ในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ได้ปรากฏภาพเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดของอังกฤษโอรสพระราชินีวิกตอเรีย ทรงแต่งชุดกะลาสีเผยแพร่ทางหนังสือพิมพ์ ชุดดังกล่าวต่อมากลายเป็นที่นิยมของเด็กๆไปทั่วโลก จากนั้นได้มีการนำชุดกะลาสีไปเป็นแบบฟอร์มของนักเรียนในสหรัฐอเมริกา และแพร่ขยายต่อไปยังเยอรมนี ญี่ปุ่น และประเทศไทย แม้ชุดนักเรียนของไทยได้รับอิทธิพลจากต่างชาติ ไม่ตรงเป๊ะๆ แต่ก็ใกล้เคียงกันในระดับชั้นประถมปลาย จนถึงม.ต้น จะสวมเสื้อคอปกใหญ่ๆ แล้วผูกคอซอง รวมถึงเด็กๆในครอบครัวชนชั้นสูงสมัยก่อน มักจะเห็นสวมเสื้อแบบกะลาสีเรืออยู่บ่อยๆ นี่คือประวัติความเป็นมาของเครื่องแบบนักเรียนหรือชุดนักเรียน ซึ่งใช้กันมายาวนานมาก และเกือบทุกประเทศในโลกก็จะมีเครื่องแบบนักเรียนที่จะให้นักเรียนสวมใส่ไปโรงเรียน แต่พอมาถึงวันนี้แล้ว ความเปลี่ยนแปลงของโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ จึงเกิดมีข้อเรียกร้องจากนักเรียนกลุ่มหนึ่ง เพื่อที่จะไม่สวมเครื่องแบบนักเรียน ต้องการที่จะสวมเสื้อผ้าแบบ ไพรเวท มาโรงเรียน โดยอ้างเหตุผลว่าเครื่องแบบนักเรียนนั้นไม่ได้ช่วยส่งเสริมในเรื่องของความรู้ความสามารถแต่อย่างใดทั้งสิ้น ตรงนี้เป็นมุมมองของแต่ละคน ผมเชื่อว่าสังคมจะต้องตัดสินว่าเราควรจะใช้เครื่องแบบนักเรียนต่อไปหรือไม่ หรือจะให้นักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ไม่ต้องแต่งชุดนักเรียน แต่งชุดอะไรไปก็ได้ ยกเว้นห้ามแก้ผ้าไปโรงเรียนก็เป็นพอ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ